โอเคนะผมก็ก้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ผมผมเซฟ อีโวในการ Evo เอ ซี อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเจ้า เอส พัน ปี สองพันยี่สิบ ลายของอ่า Tom Sykes นะครับผมอันนี้ผมจำชื่อเขาได้แล้วนะครับผมซึ่งลายเนี้ยเป็นลายแข่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเขานะผมอืม ซึ่งตัวแทน ตัวไม่ใช่ตัวแทน ตัวเอ่อตัวทางบริษัทของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องการที่จะเอาเจ้า เอส พัน คันนี้ลงแข่งในสนามสนามหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้สนามไหนหรอกนะเขาเลยให้ Tom Sykes เป็นคนออกแบบลายนะผมซึ่งลายนี้ก็ คุ้นๆอีกแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำนี่ใช้เลยเนาะ <laughs> สวยที่สุดในจักรวาลแล้วนะครับผมลายนี้นะครับโอเคผมก็เดี๋ยวของแต่งเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนไปสักเล็กน้อยจากของเดิมที่มันเป็น ของไตคัลเลอร์กับไอตัวสีแดงของผมนะอืมซึ่งมันจะแตกต่างสักเล็กน้อยนะผมอืมส่วนอื่นมันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวเจ้า เอส พัน ปี สองพันยี่สิบ ของ Tom Sykes กันนะครับผมอืมโอเคผมก็เดี๋ยวเรามาดูสิ่งแรกเลยกันก่อนเลยนะครับผมทั้งหน้านะผมทั้งหน้าก็จะมีปั๊ม Brembo นะผมจานเบรกแต่งนะผมสายพักเอิญล้อผมเป็นล้อมาเชส ไอ อาร์ เอ็ม เอ้ย I R I M เออไม่ใช่ R ไม่ใช่ I R M แต่เป็น R I M นะครับผมอืมโอเคผมก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับข้างหน้านะ อ่ะสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเลยสำหรับด้านข้างนะผมก็คือท่อฮะ ท่อตอนแรกมันเป็นท่ออาคากระป๋อง ซึ่งมันเป็นท่อออสติดเลสซิ่งอะไรนั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมแต่นี้ได้ท่ออ่าอาคา akrapovic แบบไอ้นี่มา แบบอ่าปลายดาบนะครับผมเนี่ยปลายดาบเอ้ยทุยปลายดาบอะไรล่ะปลายดาบมันก็จะดูแบบแหลมๆหน่อยนะครับผมเอียงๆแบบนี้นะครับผมอืม ส่วนคอท่อนี่ก็เป็นน่าจะเป็นคอท่อเดิมที่ อ่าอย่างที่เห็นกันนะผมสำหรับมอด เอส พันตัวอื่นนะมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอืมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นของเดิมหรือเปล่านะอ่าโอเคแล้วผมก็มาดูในส่วนของล้อล้อหลังกันบ้างนะผมล้อหลังนะผมก็จะเป็นอ่าล้อเดิมนะผมซึ่งเป็นล้ออ่ามาชีส อาร์ ไอ เอ็ม นะผมปั๊มเป็นปั๊ม Brembo นะครับผมจานเบรกเป็นจานเบรกแต่งนะครับสายผักเอิญนะครับผมอืม โอเคผมมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะผมฝั่งนี้โซ่นะผมเป็นโซ่เดิมนะครับผมสวิงอาร์มสวิงอาร์มคาร์บอนนะครับผมสวิงอาร์มหลังนะ โอเคผมเรื่องอกนะผมตัวนี้ได้อกยาวมาปกติมันจะเป็นอกสั้นๆนะผมซึ่งอกสั้นความหมายของผมเนี่ยคือมันจะอยู่ประมาณช่วงกึ่งกึ่งกลางของรถนะผมซึ่งตัวนี้ได้อกยาวมาซึ่งมันจะตั้งแต่ล้อหน้าไปยันล้อหลังเลยนะผมไปปลายล้อหน้าปลายปลายท้ายรถล้อหน้าไปถึงปลายท้ายหน้าของล้อล้อหลัง งงกันไหม <laughs> งงกันไหมเอาง่ายๆคือมันอกยาวนะผมเอออกสั้นคือคือมันจะเป็นเหมือนไอของไตคัลเลอร์กับอ่า ไอ เอส พันตัวสีแดงของผมนะครับผมประมาณนั้นนะอืม โอเคผมก็ในส่วนของลายนะครับผมซึ่งตัวนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับผมอืมก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนทำ mod มาเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าอ่าใครเป็นเจ้าของ mod ถ้าผมไม่ได้ทิ้งเครดิตไว้ให้ก็ท้วงกันได้นะอืมโอเคผมก็สำหรับ mod ตัวนี้นะผมถ้าใคร อยากเอาลงนะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลงกันให้นะผมโอเคผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยฮะโอเคไปดูกันเลยฮะโอเคนะผมก็ในส่วนของวิธีการลงนะผมก็กดเข้าไปที่แอป แซด เอ ของเรานะครับผม แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ของเรานะผมของผมของผมโหลดไว้ที่ดาวน์โหลดนะผมใครโหลดไว้ที่เอ้ยใครผมผมโหลดไว้ที่เมกานะผมใครโหลดไว้ที่ดาวน์โหลดก็อยู่ที่ดาวน์โหลดครับผมใครโหลดไว้ที่เมกาก็อยู่ที่เมกานะครับผมโอเคผมเราก็กดไปที่เมกาฮะ แล้วเข้าที่เมกาดาวน์โหลดฮะ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ของเรานะผมซึ่งมันจะชื่อว่า เอส พัน ปี สองพันยี่สิบ ตัวแข่งนะครับผมอ่าแล้วทำการกดคลิกไปครั้งหนึ่งนะผมแล้วเราจะกดวิวหรือกดแตกไฟล์ก็ได้นะครับผมของผมขออนุญาตแตกไฟล์เลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมก็ถ้าเราแตกไฟล์มาแล้วเราจะได้ไฟล์ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย กับอ่า ที เอ็กซ์ ดี นะครับผมซึ่งไอตัวนี้คือเราต้องย้ายก่อนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแพ็คเป็นไฟล์แบบ เอส พัน เสียงท่าขับหรือ mod อาร์ วัน อะไรพวกนี้ให้ครับผมซึ่งเราจะไม่ต้องได้หลงกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาไปแพ็คให้แล้วกันนะครับผมอันนี้ผมขอย้ายก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเอาย้ายไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของวิธีการลงนะผมก็กดค้างที่อ่า ที เอ็กซ์ ดี นะครับผม แล้วกดตัดนะผม แล้วออกมาครับผม เข้าที่อ่า Android นะครับผม เข้าที่ Data ฮะ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์เอ่อ Comstar Game นะครับผม แล้วกดเข้าที่ไฟล์ฮะเลื่อนหาแล้วก็เข้าที่ ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะครับผม กดเข้าที่ เอ้ย แล้วก็กดวางไปเลย แต่นี่ผมวางไปแล้วผมจะไม่วางอีกนะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าเราวางเสร็จแล้วนะเราก็กดออกมาได้เลยนะครับผม โอเคฮะ แล้วก็เข้าที่ไฟล์ อ่า แล้วเข้าที่แอปตัว จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู นะครับผม แล้วกด Open ฮะ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ เอ่อ อ่า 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 Android นะครับผม เข้าที่ Data เลื่อนหาไฟล์ อ่า Comstar Game นะครับผม แล้วเข้าที่ไฟล์ฮะ แล้วก็เข้าที่ ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะผม แล้วเข้าที่จะไฟล์ จี ที เอ สาม ไอ เอ็น จี นะ เราเขียนชื่อรถของเราไปนะผม ของผมเป็น เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นะ กดค้างฮะ กด Renovate นะครับผม อันที่สองนะ แล้วก็ออกมานะครับผม ไปที่ไฟล์รถของเราเลย ของผมอยู่ที่ Mega Download นะครับผม ก็เป็นไฟล์แพ็คนะครับผม อยู่ที่เอ่อนี่นะ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ มั่วละ มั่วละอืมนี่ครับผมกดเซตไปนะผมแล้วก็ทำการรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเคผมก็ระหว่างที่มันโหลดนะผมเลยเดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูในเกมต่อเลยโอเคฮะไปดูกันเลยฮะโอเคนะผมพอเราลง mod เสร็จแล้วนะเราจะได้ mod S พันหน้าตาแบบนี้มานะผมซึ่งรถคันนี้อย่าอย่าลืมนะผมว่าคันนี้เป็นเป็นของ Tom Sykes นะครับผมซึ่งถ้าใครอยากรู้เนี่ยถ้าว่า Tom Sykes เป็นใครเนี่ยก็คือเราสามารถค้นหาได้ตาม YouTube เลยนะครับผมเขียนไปว่า T O W นะผมแล้วก็ S Y A แล้วก็อะไรต่อก็ไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกัน <laughs> นะผมผมจะไม่ค่อยได้นะครับผมโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะโอเคนะผมก็ถ้าใครอยากได้ mod ตัวไหนเนี่ยสามารถพิมพ์บอกผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมพยายามที่จะหามาแจกมาแจกมาให้นะผมถ้าตัวไหนที่มันไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามบอกแล้วกันนะครับผมแต่ผมทุกคนก็น่าจะสังเกตอยู่แล้วนะถ้าตัวไหนที่มันไม่ได้เนี่ยก็คือผมจะไม่ค่อยได้เอามาลงเท่าไหร่นะครับผมโอเคผมก็เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันโอเคบ๊ายบายนะครับผม
How do you know? How do you know?